เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Clover Retribution ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำการสปอย update 1เรียกได้ว่าเกมนี้หลังจากที่ผมทำคลิปลงไปได้สักพักหนึ่งนะ ต้องบอกว่าคนเริ่มตามเข้ามาเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เมื่อวานช่วงประมาณตีหนึ่งนะ คนเล่นเกมนี้สูงถึง 8,000 เลยจะแตะหมื่นแล้ว จากวันแรกที่ผมทำคลิปไปแค่ 2,000 คนเท่านั้น เรียกได้ว่าต้องยอมรับว่าเกมเขาทำมาดีจริงๆ แล้วก็ ระบบเขาค่อนข้างน่าสนใจ ใครที่ไม่ได้ลองมาเล่นผมอยากจะให้ลองมาจริงๆนะครับ ลองเปิดใจดูนะ เกมเขาค่อนข้างแปลกใหม่ได้ระดับหนึ่งนะ เขาทำระบบเหมือนที่เกมอื่นไม่เคยทำมาก่อน แล้วทีนี้มันเลยดูน่าสนใจนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ว่าเกมนี้มันมีดียังไง มีดีตรงไหน แล้วก็ทำไมคนถึงเข้ามาเล่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสปอย update 1ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตพับจอนะ ไปทาง Discord ของตัวผู้พัฒนานะครับ ตรงนี้จะเป็น log update ของเขาที่เขากำลังจะทำการ update 1เข้ามาในเร็วๆนี้ ผมได้ยินมาแว่วๆว่า อาทิตย์หน้าวันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยแหละนะครับ จะทำการ update 1แล้วนะ เรามาดูดีกว่าว่า update นี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกครับ ตรงเนี้ยเขาเขียนมาก่อนนะว่าอันนี้ยังไม่ได้เข้า update 1นะ แต่เขาจะทำนะครับ คือการ รีเมคระบบ Combat ทั้งหมดเลยนะ นี่เลย Combat Remake Coming Soon นะ แต่เขาจะทำใหม่ให้เราทั้งหมดเลย แล้วก็ระบบ PVP Game Mode นะ และจะใส่ในส่วนตัว Air Combo เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม การ dash แบบใหม่ การ dash หลบ skill นู่นนั่นนี่นะ ไม่รู้ว่าอิปโปตรงนี้เขาหมายถึงอะไรแบบ dash แบบอิปโปหลบแบบนี้หรือว่าจะเป็นสไตล์การต่อสู้ที่จะเอามาเข้ามาในอนาคตหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เลยนะครับ น่าสนใจนะ พอเขาเห็นว่าคนเริ่ม เทมาทางเกมเขาเยอะขึ้น เขาแบบขยันมากผู้พัฒนา dev แบบทำนั่นทำนี่แบบขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ แล้วดูฮะ update แรกคือใส่เข้ามาแล้ว 3 พลังนะ ตรงนี้เขาบอกเลยนี่ครับ จะเป็น update สำหรับ update 1นะ ที่จะมาจะเป็นทั้งหมด 3 พลังนะ ตัวแรกเนี่ยแน่นอนครับเป็นของจักรพรรดิเวทมนต์นะ พลังเวลานะครับ ผมชอบที่สุดเลยพลังเนี้ย เล่นมาแนว cover มาทุกเกมผมต้องเล่นจริงๆ พลังเนี้ยชอบมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำออกมาจะดีหรือเปล่านะ แล้วก็ตัวที่2นะถ้าจำไม่ผิดคนนี้เขาเป็นพี่ของไอ้คนที่ใช้เวทไฟนะ แต่ในเรื่องมันโดนตัดแขน แล้วตอนหลังมันไปได้พลังไอ้ซาลาเมนเดอร์มา ผมไม่รู้ว่าในนี้มันจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะแบบเป็นร่างก่อนโดนตัดแขนที่เป็นแบบพลังสิงโต หรือว่าจะเป็นร่างแบบหลังโดนตัดแขนไปแล้วเนี่ยไม่ชัวร์นะครับ ที่ใช้ซาลาเมนเดอร์เป็นพลังไฟ เดี๋ยวต้องมาดูกัน ส่วนพลังที่3เนี่ย มันเป็นของไอ้เนี่ยน้องหรือพี่มันน่าจะน้องนะน้องของไอ้คนที่ใช้พลัง warp อะ teleport อะ ที่ไปนั่นไปนี่ได้เนี่ยแต่ผมจำไม่ได้ว่าพลังเขาคืออะไร เนี่ยโทษทีจำไม่ได้จริงนะครับ อ่ะมาดูส่วนต่อไปกันนี่แค่ครับนี่คือที่จะมาใน update 1นะที่ผมให้ดูนะตั้งแต่พลังไล่ลงมานะครับ อันนี้เลยนะครับเขาจะทำการเอาสไตล์การต่อสู้ spear เข้าแล้วนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่คลาสนักดาบนะครับเกมนี้มีอาวุธ3ประเภทนะณปัจจุบัน จะมีดาบมีค้อนหรือประเภทอาวุธไม่มีคมนะครับแล้วก็จะมี ทวนเนี่ยแหละเนี่ย spear เนี่ย spear หอกนะครับ3คลาสแล้วก็มีหมัดด้วยหมัดอาจจะเป็นคลาสที่4หรือเปล่าเนี่ยไม่ชัวร์นะแต่ว่า update 1นี้เขาจะเอาหอกเข้ามาก่อนนะครับ น่าสนใจน่าสนใจและนี่คือ update 1ที่เขากำลังจะทำเอาเข้ามาใน อาทิตย์หน้าหรือเปล่าไม่ชัวร์นะเร็วๆนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วจะให้ดูนะที่ผมบอกว่าระบบเกมเขาแปลกใหม่แต่ผมให้ดูนี่ อยู่ไหนนะห้อง Sneak Peek หรือเปล่าไม่ใช่ดิ พูอยู่ในห้องพูนะ ไหน นี่แหละนี่แหละ โคตรน่าสนใจ น่าสนใจมากๆตอนแรกเกมนี้ผมคิดว่าเอ้ย ทำไปอาจจะไม่ดังหรือเปล่ามันจะสนุกหรอวะอะไรเงี้ยพอเล่นแรกๆผมก็รู้สึกว่ามันโอเคแต่มันยังไม่ได้สนุกขนาดนั้นระบบเขาก็มีเยอะนะระบบลึกนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะมาเจาะเรื่องระบบเกมให้อีกทีนะเดี๋ยววันนี้ขอมาพูดตัวเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นระบบ ปีศาจที่เขาจะเอาเข้ามาในอนาคตอันไกลแล้วกันไกลนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาทำจะเสร็จแล้วนะคืออย่างนี้ผู้พัฒนาเนี่ยเขาแบบว่าเขาเป็นคนที่คิดถึงผู้เล่นมากๆเขาจะทำอะไรอ่ะเขาจะถามก่อนเหมือนอันเนี้ยเขาทำแล้วแต่เขาก็ถามเนี่ยอันนี้เป็นคำถามที่เขาถามว่า ผมลองไปแปลแล้วเรียบร้อยนะอารมณ์แบบว่าคุณโอเคไหมถ้าเกิดจะมีพลังปีศาจเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย และพลังปีศาจตัวเนี้ยสามารถหาได้ด้วย นะครับเกมนี้จะมีถ้าใครดูการ์ตูนเนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะมีเผ่าเกมนี้จะมีเผ่า ปีศาจด้วยมีคนอะไรพวกเนี้ยนะไอตัวเผ่าปีศาจเนี่ยในเกมที่เขาจะเอาเข้ามามันจะเป็นแบบ feel แบบอารมณ์แบบไปเจอประตูมิติของโลกปีศาจสมมุตินะเราเดินไปเจอแล้วเราเข้าไปในนั้นอ่ะมันจะสุ่มปีศาจให้คุณสู้จะมีปีศาจทั้งหลายระดับด้วยกันนะตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ4อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าคุณจะเจอตัวไหนและถ้าเกิดคุณสู้ชนะเนี่ย ใครที่ดูมาจะรู้เลยว่าคนนะที่ถ้าเกิดชนะปีศาจได้เราจะสามารถทำพันธสัญญากับปีศาจได้เพื่อรับพลัง แต่นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่าอ๋อเราก็จะได้พลังปีศาจมาใช้ใช่ไหม มันก็ใช่แต่ไม่ทั้งหมด เราจะกลายเป็นปีศาจไปเลย เหมือนอารมณ์แบบเป็นเผ่านั้นไปเลย แต่ว่าที่พีคก็คือ เมื่อสมมุติว่าผมกลายเป็นปีศาจแล้วนะ ผมมีเพื่อน สมมุติว่าผมเล่นกับคุณฟ้อง คุณฟ้องเป็นคนแล้วผมเป็นปีศาจเนี่ย คุณฟ้องสามารถมาขอผมทำพันธสัญญาเพื่อรับพลังจากผมได้เว้ย แล้วผมก็จะกลายเป็นอาวุธของคุณฟ้องอีกทีหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย feel แบบผสมกับ Soul Eater ไปด้วยถ้าใครเคยเล่นนะ Soul Eater ที่แบบว่ามันจะต้องเล่นด้วยกัน คนหนึงจะเป็นผู้ใช้ คนหนึงจะเป็นอาวุธ feel แบบนั้นเลยนะ เกมนี้ก็ใส่ระบบนั้นเข้ามาอีก โคตรเจ๋งนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไปเจอประตู เราได้รับพลังกลายเป็นปีศาจ เราสามารถมาทำพันธสัญญากับผู้เล่นจริงๆได้อีก แล้วเราก็จะให้พลังกับเขาไป แล้วพลังตรงนั้นก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นปีศาจชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเรื่องของ status เข้ามาเกี่ยวอีก อะไรอีก เจ๋งมาก ระบบนี้เจ๋งมากนะครับ และนี่คือรูปร่างหน้าตาที่เขาทำโมเดลเสร็จแล้วเรียบร้อยเลย คือตอนนี้เขาทำเรียกว่าเสร็จแทบจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ชัวร์ว่าปล่อยมาแล้วผู้เล่นจะชอบไหมอะไรไหม ตอนนี้เขากำลังแบบ ถามผู้เล่นว่าตรงนี้มันโอเคไหม อยากจะได้ระบบไหนเพิ่มหรือเปล่านะครับ ที่จะเอาเข้ามาในอนาคต น่าเล่นมากนะ จริงๆ ผมรอเลยอ่ะ น่าเล่นจริงๆ เนี่ย แล้วดูดิ ผมไม่รู้นะว่านี่จะเป็นปีศาจที่เขาจะเอาเข้ามาในเกมหรือเปล่าไอ้พวกเนี้ย ผมดูยังไม่ถึงด้วย ผมดูถึงแค่ ไอ้ปีศาจที่มันสิงร่างมา แล้วมาสู้กับพวกแอสตาผมดูแค่ตรงนั้นแล้วแอสตาตบไปตัวหนึ่งอ่ะ ผมดูแค่ถึงตรงนั้นเลย แล้วยังไม่ได้ดูต่อนะครับ เนี่ยโมเดลเขากำลังทำแล้วเนี่ยว่าเวลาเขาจะทำเขาจะถามเลย มีตาดีไหมหรือไม่มีอะไรเงี้ยเขาถามผู้เล่นหมดเลย อะไรเงี้ยระหว่างมีกับไม่มีเนี่ยก็ให้คนไปโหวตเนี่ยผมโหวตนี่เลยชอบสีดำ <laughs> นะ โคตรน่าสนใจนะครับ เกมนี้ใครที่ยังไม่ลองเล่นผมอยากให้เปิดใจดูนะ ระบบเกมเขาลึกจริงๆ แต่แค่ภาพมันจะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการนะ แต่ผมการันตีเลยว่าระบบเกมเขาทำมาโอเคมากๆนะครับ ลองเปิดใจมาเล่นดูกันแล้วกันนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันให้มาดูสปอยกันแบบคร่าวๆน้ำจิ้มน้ำจิ้ม แต่บอกเลยว่า น่าเล่น ไม่อย่างนั้นคนเล่นไม่เด้งแน่นอน ผมก็ยังเป็นคนหนึ่งที่เล่นอยู่นะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมไปติดต่อขอยศ creator YouTube Creator จากเกมนี้แล้วด้วยนะเขารับอยู่แต่ว่าทีเนี้ยเขาบอกว่าผมยังไม่ผ่านเงื่อนไขเว้ยเขาบอกว่าผมขาด 1,000 Subscriber เพื่อเข้าเป็น YouTube Creator ของเกมเขา นะช่วยกันกด sub หน่อยไหว้แล้วผมอยากเป็น YouTube ของชอบเกมเนี้ยผมชอบ Black Clover แล้วเกมนี้มันทำมาได้แบบน่าสนใจมากๆนะครับช่วยกด sub กันเข้ามานะพันเดียวพันเดียวคือผมขึ้นไปเป็น YouTube Creator ได้เลยนะของตัว Discord เขานะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย